สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เจี๊ยบสวนธงชัยสวนสมรมนะคะจะพาเพื่อนๆมาดูระบบการให้น้ำด้วยวิธีน้ำหยดนะคะอ่านะคะทำไมถึงอยากพาเพื่อนๆมาดูเดี๋ยวให้ดูภาพกว้างกว้างก่อนนะคะอันนี้นะคะ เป็นการทำแปลงปลูกโดย เพาะปลูกในภาชนะปลูกถุงปลูกแบบนี้นะคะทีนี้วิธีการให้น้ำเราจะ ไม่ให้ระบบสปริงเกอร์หรือว่ามินิสปริงเกอร์นะคะเพราะว่า มันจะไปพืชที่เราจะปลูกเราจะทำผักปังนะคะเป็นการทดลองนะคะ ถ้าให้ระบบอย่างที่บอกคือสปริงเกอร์หรือมินิสปริงเกอร์นะคะมันจะมีฝอยน้ำนะคะลงไปกระแทกใบนะคะผักผักปังเป็นผักอวบน้ำค่อนข้างจะเปราะบางนะคะถ้าน้ำกระแทกเราไม่แน่ใจว่ามันคือสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเราจะทดลองให้น้ำที่โคลนแบบนี้นะคะวิธีการนะคะทีนี้ถ้า ที่พามาดูเนี่ยก็คือว่าถ้าเราใส่ท่อแบบนี้แล้วปล่อยน้ำเจาะรูเลยอย่างเดียวนะคะเราไม่สามารถควบคุมน้ำได้นะคะเพราะฉะนั้นน้ำมันจะออกไม่เท่ากันวิธีการแก้ปัญหาก็คือซื้อนะคะเจ้าตัวนี้นะคะ อ่ะเจ้าตัวนี้เห็นไหมคะนี่นะคะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเราก็ไปใส่ในรูของท่อ พี วี ซี แบบนี้นะคะเขาทำอะไรได้นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูเขาสามารถปรับความแรงน้ำนะคะนี่ให้แรงได้ ให้ลดได้แบบนี้นะคะนี่นะคะลดได้แรงได้นะคะสามารถควบคุมระบบน้ำของเราทำให้ทุกหัวนะคะเราสามารถควบคุมน้ำได้นะคะ นี่นะคะข้อดี ที่ต้องซื้อไอ้เจ้าหัวท่อหัวหัวตัวนี้นะคะมาใส่เสริมนะคะนี่ นะคะไว้ปรับ ลด เพิ่มลด นะคะระดับน้ำได้นะคะตามความต้องการของเราเลยนะคะว่าจะให้น้ำมากน้ำน้อยนะคะ ตัวสำคัญอยู่ที่ตัวหมุนตัวนี้นะคะเป็นวาล์วหมุนนะคะหรี่ได้เพิ่มได้นะคะนี่นะคะ นะคะก็ใส่เสริมเข้าไปในทุกถุงแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถควบคุมน้ำได้นะคะมิเช่นนั้นแล้วถ้าเราวางท่อแบบนี้ปุ๊บ น้ำที่จะได้เยอะก็คือแถวแรกนะคะแถวแรกแถวนี้นะคะ ด้วยแรงดันของน้ำตามปกติธรรมชาตินะคะแรงดันน้ำแถวแรกเขาก็จะออกมาเยอะแถวต่อต่อไปก็จะลดน้อยลงนะคะความแรงของน้ำแต่พอเราใส่หัวแบบนี้เราสามารถปรับให้ทุกแถวสามารถ สมดุลกันนะคะก็จะได้น้ำออกมาเท่ากันทุกถุงนะคะนี่นะคะเป็นวิธีการใครเอาไปใช้ได้ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะคะถ้าใครจะทำแบบนี้นะคะ ซื้อหัวตัวนี้มาใส่เพิ่มราคา ตกอยู่ประมาณละ หัวละเท่าไหร่คะคนทำ
สองบาท
หัวละสองบาทนะคะเรียกว่าอะไรคะ
สองบาท เดี๋ยวจะพูดให้ฟังว่าเดี๋ยวเพื่อนๆถามว่าทำไมไม่ใช้สายน้ำหยด สายน้ำหยดเราก็มีนะครับ เมตรละหนึ่งบาท จะมีปัญหาคือหนึ่งรูมันจะมันจะไม่สัมพันธ์กับถุงที่เราปลูกนะครับพอเราปลูกระยะห้าสิบเซนนะครับ แล้วน้ำหยดอ่ะหนึ่งชั่วโมงต่อรูอ่ะคือสามลิตร ถ้าเราจะให้น้ำสามลิตร เราต้องเปิดหนึ่งชั่วโมง เราเลยเลือกใช้วิธีนี้ ส่วนท่อ พี อี เราก็มีแต่เราก็ไม่ใช้นะครับ เพราะอุปกรณ์ของเขาจะแพงกว่าตัวนี้ เราก็เลยมาตกลงกับ พี วี ซี แบบนี้ราคาถูกนะครับ โดยระบบน้ำที่เพื่อนๆเห็นไม่รวมกับถุงและดินผสม ท่อรวมวาล์วประมาณ สองร้อย กว่าบาทนะครับ จบเลยครับผม หัวเจาะนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้หัวเจาะที่ใส่วาล์วตัวนี้ได้คือ หัวเจาะขนาด สามสิบหก มิล เอ้ย สาม สามสิบหก เขาเรียกว่า สามสิบหก อะครับ ประมาณ สามมิลหกอะครับ
คือปกติถ้าใครเลี้ยงเลี้ยงปลาตู้อ่ะจะเห็นอยู่ว่าหัวตัวนี้เขาจะไปใช้ใช้ใส่ในการปรับหัวออกซิเจนให้ตู้ปลาค่ะ
เลี้ยงปลา หัวออก ครับ
มันสามารถปรับลดออกซิเจนได้เรามาใช้
มันชื่อประมาณสามจุดหก สามมิลหกอะครับ ประมาณเนี้ย เจาะปุ๊บใส่ได้เลยนะครับ ก็คือเราคิดแบบรอบคอบแล้วเหมาะกับเราแล้วคือแบบนี้ เพราะถ้าน้ำหยดจะใช้เวลานานมาก อันนี้ลดแป๊บเดียวครับ ให้สัมพันธ์กับแปลงด้านข้างนี้ เปิดอันนี้ ยกอันนี้นี่ให้สัมพันธ์กับแปลงด้านนี้
ใคร
นี่ครับ นี่เลย พอเปิดปุ๊บ อันนี้เลิก อันนี้ก็เลิกพร้อมกัน จบครับผมเพราะเราเป็นการคำนวณเรื่องน้ำ
อ่า อย่างที่บอกเบื้องต้นไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน ไปร้านขายอุปกรณ์ตู้ปลาค่ะมีนะคะ
อืม
เพราะว่าเรา adapt จากอุปกรณ์ที่เขาไปใช้ใส่ใส่ออกซิเจนตู้ปลานั่นแหละค่ะ
ออนไลน์จะถูกกว่า
นะคะ
ร้อยหัวสองร้อยกว่าบาท
อืมนะคะ แล้วแต่ช่องทาง เดี๋ยวนี้ใน Shopee ก็ได้นะคะ
แล้วแต่ช่องทางแล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละแปลง
ลองไป search หาดูเอา
แต่แบบนี้เหมาะกับเราที่สุดแล้ว เอาที่มันเหมาะกับเราอะครับ มันจะยั่งยืนที่สุด เพราะ
อันนี้เราไม่ได้ว่าแนะนำใครนะ อันนี้เราทำแล้วว่าของเราโอเคแต่ถ้าใครจะเอาไปใช้ก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะคะ
เออ เนี่ย
ไปทำได้เลย
สายสายพวกนี้เส้นละยี่สิบบาทเอง สี่หุ่นเนี่ย
อืม
เราซื้ออย่างบาง ยี่สิบบาทพอ
ก็ไม่ต้องแพง
ไม่ต้องแพงครับแต่ใช้กันยาวครับยาว
ไม่ไม่ต้องแพงเอาให้ใช้ประโยชน์ได้พอแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องไป
ไม่ไม่หย่อนท้องช้างด้วย
ไม่จำเป็นต้องเอาเลิศหรู ไม่นะคะ
ฮะ
ไม่ ไม่ต้องเลิศหรูอลังการเลิศสแมนแตนไม่ต้องนะคะ เอาที่ใช้ประโยชน์ได้เหมาะกับเราพอแล้วนะคะ
ฮะ
เซฟต้นทุนด้วยนะคะ อ่า โอเค
เนี่ย เนี่ย เด็กๆทำได้เนี่ย น้องจูนไปหมุนดูได้เลยเนี่ย น้องจูนหัวนั้นแรง น้องจูนไปหลีให้เบาๆหน่อย เด็กทำได้ ผู้หญิงทำได้ ใครก็ทำได้ หมุน
อ่า
หมุนไปทางขวา
หลี
ขวา ขวาดิ ขวา อ่า เนี่ยนะครับ
อ่า ก็จะเบาลงมา
ให้สัมพันธ์กัน ให้ออกเท่ากัน
ไม่ได้ยากค่ะ ไม่ได้ยากนะคะ นี่ก็เป็นการระบบให้น้ำ
ง่ายๆ
ง่ายๆ แบบฉบับสวนสมรมของเรานะคะ ถ้าใครสนใจและอยากจะไปทำบ้าง สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ยินดี ยินดีแชร์นะคะ ไม่ได้บอกว่าดีที่สุด แต่ว่าก็ดีอะ สำหรับเราเราว่าโอเคใช้ได้แล้วก็เซฟต้นทุนด้วย
อยากให้ให้ ลองถูกไม่ลองผิดไง
นะคะ อืม
เออลองของเราดูก่อน
นะคะ
เราทำทดลอง แล้วของเราไม่ใช่ทดลองธรรมดา ผลผลิตเราเราส่งกันไปขายครับผม อันนี้
ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รับทราบตรงนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ